สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าตำนาน วันนี้เราจะพาผู้คนขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ เพื่อสัมผัสเรื่องราวสุดหลอนของสถานที่ที่เชื่อว่ามีผีดุ และแม้แต่คนท้องถิ่นก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมล้านนาที่งดงาม แต่ภายใต้ความสวยงามนั้น มีเรื่องเล่าลึกลับซ่อนอยู่ตามมุมมืดของเมือง หนึ่งในตำนานที่โด่งดังและน่าสะพรึงกลัวที่สุด คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของลัดดาแลนด์ สถานที่แห่งนี้ในอดีตเคยเป็นสวนพฤกษศาสตร์ และแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามตระการตา แต่กลับกลายเป็นตำนานสยองขวัญหลังจากเศรษฐกิจตกต่ำและถูกทิ้งร้าง มีข่าวลือหนาหูเรื่องโศกนาฏกรรมฆาตกรรม และเหตุการณ์แปลกประหลาดที่หาคำอธิบายไม่ได้ ผู้คนเล่าขานถึงเสียงกรีดร้องโหยหวนในยามค่ำคืน หรือเงาดำที่วูบไหวตามซากปรักหักพัง จนสถานที่แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามในความรู้สึก นอกจากนี้ยังมีบ้านร้างย่านหนองหอย ที่มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณเจ้าของบ้านเดิม ที่ยังคงหวงแหนและวนเวียนไม่ยอมไปผุดไปเกิด ชาวบ้านในละแวกนั้นมักเล่าว่า ในคืนที่เงียบสงัด จะได้ยินเสียงดนตรีไทยแว่วลอยมาตามลม สร้างความขนลุกให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปมา รวมถึงโรงแรมร้างกลางเมือง ที่ยังคงตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา พร้อมกับประวัติการก่อสร้างที่ไม่เสร็จสมบูรณ์ เนื่องจากอุบัติเหตุลึกลับซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ปัจจุบันสภาพแวดล้อมอาจเปลี่ยนแปลงไป แต่เรื่องเล่าเหล่านี้ยังคงถูกส่งต่อ เพื่อเตือนใจไม่ให้ใครเข้าไปลบหลู่ เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ